สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้เราก็มาต่อในข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า ข้อมูลการส่งออกสินค้าปี 2563 ของประเทศไทยพบว่าสินค้าประเภทรถยนต์เนี่ยและอุปกรณ์เนี่ยมีมูลค่าการส่งออกประมาณ 21,000 ล้านดอลลาร์ ประเภทอัญมณีและเครื่องประดับมีมูลค่าการส่งออกประมาณ 18,200 ล้านดอลลาร์ และประเภทเครื่องปรับอากาศมีมูลค่าการส่งออกประมาณ 5,200 ล้านดอลลาร์ สินค้าทั้ง 3 ประเภทมีมูลค่าการส่งออกเฉลี่ยกี่ดอลลาร์ นี่คือตัวสุดท้ายที่โจทย์เขาถามหา เรามาไล่เรียงตามข้อมูลที่โจทย์ให้มากันเลยนะคะ ตัว 21,000 ล้านดอลลาร์ เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของ ข้อมูลชุดที่ 1 ก็คือเป็น x 1นั่นเอง ก็คือเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 21,000 คูณอยู่กับ 10 ยกกำลัง 6 ไอ้ 10 ยกกำลัง 6 นี่คืออะไรคะ 10 ยกกำลัง 6 ก็คือคำว่าล้านนั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็น 21,000 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ก็คือหมายถึงว่า 21,000 ล้านดอลลาร์นั่นเอง ประเภทอัญมณีและเครื่องประดับมีมูลค่าเท่าไหร่คะ 18,200 ล้านดอลลาร์ ก็จะเขียนได้เป็น x 2ของเราก็จะเท่ากับ 18,200 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นั่นเองนะคะ และประเภทเครื่องปรับอากาศมีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 5,200 ล้านดอลลาร์ เราก็จะเขียนให้เป็น x 3 นั่นเอง ซึ่ง x 3ของเราก็จะต้องเท่ากับ 5,200 คูณอยู่กับ 10 ยกกำลัง 6 นะคะ แต่โจทย์เขาถามว่าอะไรคะ โจทย์ถามว่าสินค้าทั้ง 3 ประเภทนะคะ สินค้าทั้ง 3 ประเภท มีมูลค่าการส่งออกเฉลี่ย กี่ดอลลาร์กันแน่นะคะ นั่นก็คือสินค้าทั้ง 3 ประเภทมีมูลค่าการส่งออกเฉลี่ยก็คือ เราจะให้เป็น x bar หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นก็คือ x bar จะต้องเท่ากับ sigma xi i เท่ากับ 1 จนถึง 3 หรือ i เท่ากับ 1 จนถึง n นั่นเอง n ในที่นี้ก็คือ n เรามีข้อมูลอยู่ 3 ตัวนั่นเองก็คือส่วนด้วย n นะคะ ก็จะเท่ากับเราก็จะเอา x 1มารวมกับ x 2มารวมกับ x 3ได้เท่าไหร่แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลของเราก็คือ n n ในที่นี้ก็คือเท่าไหร่คะ n ในที่นี้ก็คือ 3 นะคะ ก็จะได้เป็นข้อมูลดังนี้นะคะ x bar เราก็เลยต้องเท่ากับวงเล็บแรกก็คือ 21,000 คูณ 10 ยกกำลัง 6 บวกด้วยวงเล็บที่ 2 คืออะไรคะ 18,200 คูณ 10 ยกกำลัง 6 วงเล็บที่ 3 รวมกับวงเล็บที่ 3 ก็คือ 5,200 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ทั้งหมดนี้ operation กันเสร็จเราก็ต้องหารด้วย 3 เพราะข้อมูลเรามีอยู่ 3 ชุดนั่นเองนะคะก็จะได้เป็นอะไรคะเราจะดึงตัวร่วมออกก็คือ 10 ยกกำลัง 6 ออกจากทุกวงเล็บมาเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ x bar หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเราก็ต้องเท่ากับ 21,000 บวกอยู่กับ 18,200 บวกอยู่กับ 5,200 แล้วก็เอาวงเล็บครอบเข้าไปแล้วคูณด้วย 10 ยกกำลัง 6 ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องหารด้วย 3 นั่นเองนะคะเราพยายามที่จะจัดรูปไปสู่อะไรคะจัดรูปไปสู่ในเรื่องของอะไรเราดูจากช้อยที่ 1 2 3 4 เราจะเห็นว่าตัวเลขที่มาคูณกับ 10 ยกกำลัง n ตัวนั้นมันค่าเป็นยังไงเอ่ย ค่ามันไม่ได้เกิน 10 แต่มันสตาร์ตตั้งแต่ 1 ขึ้นมา ก็แสดงว่าเราจะ ดำเนินการเพื่อให้เขียนให้อยู่ในรูปของอะไรคะรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะนั่นก็คือคำตอบของเราก็จะรวมออกมาเป็นเท่าไหร่คะ โอเค รวมแล้วเราก็ตัดทอนให้เป็น เศษส่วนอย่างต่ำซะก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็จะออกมาเป็น 14,800 คูณอยู่กับ 10 ยกกำลัง 6 นั่นเองและเราก็จะเอาตัวนี้แหละมาเขียนใหม่อีกครั้งก็คือ 14,800 คูณ 10 ยกกำลัง 6 เนี่ยเราจะต้องมาจัดให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ให้ได้นะคะว่ามันเป็นยังไงกันแน่ซึ่งมันก็เท่ากับ 1.48 แล้วก็มี00ต่อท้ายเนาะแต่ว่าต่อท้ายเราก็จะค่อยไปตัดออก 1.48 คูณ 10 ยกกำลัง 4 คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะคะ แล้วเลขชี้กำลังที่มีฐานเหมือนกันตัว 10 ยกกำลัง 4 กับ 10 ยกกำลัง 6 เราก็ต้องเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะคะสุดท้ายแล้วเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้เป็นอะไรคะ 1.48 คูณ 10 ยกกำลัง 4 ก็คือสัญญากรวิทยาศาสตร์ก็คืออะไรคะ a คูณ 10 ยกกำลัง n กรณีที่ a ของเราเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1 น้อยกว่า 10 และ n ของเราเป็นจำนวนเต็มนั่นเองดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อสอบข้อที่ 2 นี้อยู่ในช้อยข้อที่ไหนคะ อยู่ในช้อยข้อที่ 4 นั่นเองก็คือ 1.48 คูณ 10 ยกกำลัง 10 ดอลลาร์นั่นเอง โอเค สำหรับในข้อที่ 2 และก็ส่วนของวิดีโอนี้ เราก็จะจบลงเพียงเท่านี้แล้วเราก็ไปต่อในข้อที่ 3 ในวิดีโอถัดไปกันได้เลยนะคะ